สวัสดีค่ะทุกคน เปิดยิบอ่ะแล้วมาเทอะไรในกล้อง
อะไร อะไร
น้ำองุ่นเนาะน้ำองุ่น
น้ำองุ่นดองโอเคเราจะ
อ๋อ react มันเกี่ยวอะไรกับกูแล้ว
เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้มาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลย
เลยเรามีเพื่อนแล้ว
ไม่มีตังค์จ่ายค่าตัวนะคะทุกคน
มีเนาะ
ขอ airtime เยอะ
ไม่มีสามนาทีหน่อย
โอเค วันนี้เราจะมาดู เอ็ม วี มหรสพร่วมกัน
react เพลงอะไรคะเนี่ย Colorcon wink ไปดูกันเลยค่ะ ไป
รถไฟรถไฟ
มีรถไฟ มีรถไฟ
อุ้ย จอค่อนข้างบีบนิดนึง
หน้าเรียวเชียว หน้าเชียวเรียว สวยอ่ะ
โอ้ย
เสียงไม่ออก
เสียงไปไหนอะไม่มีเสียง
ภาพแตกนิดหน่อย
แต่ดูออก ทำไมไม่มีเสียงหรอ
ครับ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว สมวงมา
ว้าว
ก
โอ้ อยากไปญี่ปุ่นอีกจังเลยนะ ว้าว มีสิ่งพิเศษ
ไม่แน่นะครบรอบสิบปี
ทุกคนฟังทุกคนบันทึกไว้
เอาสิญี่ปุ่น
แล้วมีอะไรคะเป็นใครคะเนี่ย
โอ้ย น่ารักเกินมาก
นี่ เขินเลย
มันน่ารักอย่างจริงจริงน่ารักมาก
ในโลก
เออ
ทุกคนฟังทุกคนบันทึกไว้
เอา
เป็นใครคะเนี่ย
มาก
เราเดินเล่นหยอกล้อ อยู่กันบนหาดทราย ท่ามกลางฟ้าครามต่างละอองน้ำกระสิงสบาย เพื่อนเพื่อนทุกคน จากมรสุมใจเข้ามาไกล เรานั้นคงจะรู้ไปถึงนั้น
คนตั้งใจกิน
อันนี้มีซับแปล
ภาษาญี่ปุ่น
อันนี้ขอซับแปลแค่นี้
มีซับให้ไหมคุยอะไรกันเหรอ
เขาบอกว่าต้องย้ายโรงเรียนนะเรียนไป
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เกรงใจคนอื่นด้วย เรามันเลือดม่วงอะ
กรีดมาได้เป็นสีม่วง
อะไรนะอะไรนะ
มันเป็นเลือดม่วงเลือดแท้
แสงญี่ปุ่นที่โกงมากอะคือแบบสีสวยมากแสงตกหมด
อะไรอะไรอะไร หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองอะไรนี่
อ้าว
ใครนะคะ เฮ้ยเขามีอะไรด้วย
แบบอะไรอะภาพ ขอภาพภาพความทรงจำ
ฟิล์มฟิล์ม
โมบายแล้ว
วิญญาณ
อันนี้ ชาติมาเกิด
วิญญาณโมบาย
โอ้สมมงเซ็นเตอร์แอร์ทำ
เออ
ทำสมมงทำแบบว่า
เออ
ตาเนี่ยตาตา
เออดีอะ
ตา
ไปไหนอะไปไหน
ย้ายเมืองย้าย
แล้วไม่อยู่แล้ว
โอ๊ย ไอ้มองไม่เห็นเลย
อันนี้ไม่ว่าอะไรทำให้ด้วยนะคะ อันนี้ไปที่ภาพเราแล้วล่ะ ไปที่ทีวีเราใหญ่นะแต่แตกเลย อ่ะอะไรอ่ะ ขอซ้ำใส่ญี่ปุ่นขอซ้ำเรา บ๊ายบาย
บายร้องไห้นะเนี่ยน้ำตาไหลเลย
หน่อย
ไม่สิบเก้าสิบเก้าแล้วเหรอเนี่ย
นักแสดง นี่จบอะไรมาเนี่ย ไปเรียนการแสดงเรียนการแสดงใหม่เนาะ ชอบซีนไหนไหมมีซีนไหนประทับใจไหม
ซีนแพนเค้กที่เห็นวิญญาณโมบายอยู่
ซีนโซโล่ใต้ต้นซากุระ
ผมรู้สึกว่าผมเห็นผมเห็นวิญญาณโมบายสิง
ในฐานะป้าข้างบ้าน
ป้า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ก็ชอบซีนเดียวกับพี่เป้แหละที่เป็นแพนเค้กโซโล่อะเออรู้สึกว่าซีนนั้นดีซีนนั้นดีชอบชอบ
ไอพี่แทนพี่แทนซีนเต้นรวมชุดสีชมพูค่ะ น่ารัก
เจม
น่ารักชุดสวยมากพี่ซีชอบอันไหนคะ
ชอบชอบซีนที่เขาเต้นอ่ะซีนที่เขาเต้นสีชมพูชุด
อ๋อ
เหมือนกัน น่ารักมาก
ก็ชอบซีนแพนเค้กเต้นแต่ว่าอ่ะคนพูดเยอะแล้วก็จะชอบซีนเต้นข้างหลังเป็นซากุระแล้วชุดนักเรียน
โอ้ยโอ้ยชุดนักเรียน
เพราะว่าแบบชุดนักเรียนสีน้ำเงินแล้วดอกไม้สีชมพูอย่างเงี้ยมันตัดกัน
ชอบฉากฉากที่เพื่อนมายืนถือป้ายส่งแพนเค้ก
แต่อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกแต่คิดว่าน่าจะแปลว่าโชคดีเลยสักอย่างหรือเปล่า
ซึ้งมากเลย
ตามบริบทไม่ออกซึ้งมากแต่สวยแต่สวยทุกซีนเลยแบบว่าแล้วอากาศแล้วแสงดูดีอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบซีนแบบว่า
แคปหน้าของทุกคน
โอ้เป็น beauty shot
แบบ
สวยมากคือเมื่อกี้อาจจะแบบดูวิดไวแพนเค้กใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอะทุกคนสวยมาก
เด็กรุ่นใหม่อะเนาะ
เออทุกคนแบบพอหันหน้าจริงซีน beauty shot แล้วทุกคนแบบเหมือนมีทุกคนออร่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเรา
ตอนเราก็สวยค่ะ
สวยไหมวะตอนเรา
สวย สวยแล้ว
ชอบซีนไหนชอบซีนไหน
ชอบซีนชุดนักเรียนตอนวิ่งไอ้นี่ด้วยกันมันดูแบบเป็น friendship ดูดูย้อนรอยดูย้อนอายุ
มาดู signature สี่สิบแปดดิ
ใช่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ
แสงญี่ปุ่นมันลงด้วยนะมันเป็น feel แบบว่าให้ mood แบบ back to school จริงๆเลย
เออเอาอีกไหมเอาอีกไหมพี่ใหญ่ชอบชอบซีนไหนของ เอ็ม วี คะ
ชอบซีนที่น้องแพนเค้กเต้นโซโล่
คนเดียวใช่ไหมสวยเนาะซีนนั้นอะ
ใช่
สวยมาก
สวยมากแล้วแบบตอนแรกคิดว่านั้นมีอยู่ในอยู่ในท่าเต้นเออแต่จริงมันไม่ไม่ใช่ มันมี add เข้ามาเพื่อ เอ็ม วี นี้แต่แบบ เหมือนเต้นบัลเล่ต์มาตั้งแต่ห้าขวบ
เออเหมือนเกิดมาแล้วเต้นบัลเล่ต์ออกมา
ไปก็
ได้ดู เอ็ม ได้ดู เอ็ม วี ยังคะ
แวะแวะแวะ
ใช่เต้นบัลเล่ต์ออกมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว ชอบซีนตอนที่แบบหันหน้าข้างมองด้วยสายตา
beauty เปลี่ยนสี beauty shot อ๋อเปลี่ยนสีตา
เฮ้ยแปลงร่าง
มันจึ้ง
เหมือนจะแปลงร่างเป็นหมาป่า
แล้วก็ชอบซีนห้องนักเรียนญี่ปุ่นปะ
ใช่
ทำไมเราไม่ค่อยมีอย่างนี้บ้างคะ
ใส่คนได้อะ
ในห้องเราไงเพราะว่าเป็นคิมิโนะไง
คิมิโนะเป็นแต่คิมิโนะเป็นแค่ซีนแบบ acting อะอันนี้ไอ้ที่เต้นอะเต้นในห้องอะใส่ชุดนักเรียนเต้น
แต่ costume
ไม่แต่จีวารุก็อยู่ในห้องบอก
แต่เรา
ใช่ที่ไต้หวันก็ชุดนักเรียน
ใช่แต่ว่าเราดูเป็นนักเรียนอินเตอร์แต่เนี่ยนักเรียนญี่ปุ่น
เราไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นเต้น
งั้นเอางี้ไหมครบรอบครบรอบสักปี บี เอ็น เค
เฮ้ยมึงพูดอะไรอ่ะ
ออนไม่ได้เนี่ย เฮ้ย
ชุดนักเรียนญี่ปุ่น
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เขาพูดแล้วนะว่า
ว่า
ญี่ปุ่นอะสิบปีอะญี่ปุ่นอะ
เออ outing again again
ขอฮาวายอะไรอย่างเงี้ย
แต่คราวนี้ออกเอง
เอางี้เดี๋ยวเจอกันที่นู่น ไปยังไงว่ากันเดี๋ยวเจอที่นู่น
เออนัดนัดนัด
เดี๋ยวถ่าย เอ็ม วี ที่
ห้าแยกชิบูย่าเจอกัน
ที่ไหนนะ
ห้าแยกชิบูย่า
ห้าแยก
แล้วแล้วเจอว่าแยก
แยก
เที่ยวใครเที่ยวไฟแดงเท่านั้น
เดินมาให้เจอกัน
ไม่ไม่แต่เราไปเจอที่จีนก่อนเพื่อน
เอ้ามันเกิด
ไม่ไม่
ไม่อาทิตย์นั้นอ่ะ
คือเจอที่ภูกระดึงก่อน มีใครอยากร่วมที่ภูกระดึงไหม
วันไหนวันไหน
ตกพยายามภูกระดึงฮาบินโตเกียวอะไรกัน
คือไปทั้งหมดแต่อะไรเกิดก่อนตอนนี้
เมื่อไหร่จะได้ค่ะเวียดนามก่อนเวียดนาม
ไม่คือตอนนี้กูเอาเป่าเค้กก่อนเลยอันดับแรก
ห้านาทีพี่เจอห้านาที
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่เชอร์มาทุกคนแบบ
แต่คลิป reaction เมื่อกี้มันฟังรู้เรื่องเหรอ
ก็อันนี้แหละคลิป reaction กูไม่รู้
ไม่หมายถึงที่เมื่อกี้ที่พูดพูดแล้วเปิดเพลงไปด้วยมันดูฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ ก็ไม่รู้เรื่องเลยต้องมาถามอีกทีว่าชอบซีนไหนคะ
มันทุกคนก็ใช้ความพยายามเอาแล้ว
ทุกคนก็อ่านปากเอาทุกคนก็เดาอะไรกันอย่างนี้มาตลอด
ซีนซากุระอะไรอย่างเงี้ยป่ะซีนซากุระญี่ปุ่น
ใช่
ก็บอกเลยว่าเออครบรอบสิบปีป่ะเดี๋ยวเจอที่แยกชิบูย่าแล้วก็แต่งต่างคนแต่งแต่งตัวแต่งหน้ามาแล้วเจอกันแล้วก็ให้
ใช่จบพูดปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ฝากไปติดตามเพลงใหม่ซิงเกิลที่เท่าไหร่นะคะ
เท่าไหร่วะ
เก้า
อ๋อแล้วจะตอบแค่สิบสาม
เก้าแล้วค่ะ
อ๋อเหรอโอเคสิบเก้า
Colorcon wink ใช่ไหมคะที่มีน้องแพนเค้กนะคะ
ซึ่งซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิล จี อี ด้วยดังนั้นมี เอ็ม อี สองตัวก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมาเมื่อไหร่
เพลงรอ
โอ้ยฉันชอบนี้
อ่าเพลงพี่เอิญเพลงพี่เอิญเพลงพี่เอิญจริงเพลงนี้โคตรเท่อะ
โคตรเท่คือเอิญแม่งส่งส่งทุกอย่างตัดผมผมส่งชุดชุดส่งท่าท่าส่งเพลง แล้วสองคนเนี่ยมาแล้วให้เขา
อันนี้ได้ตอบยังชอบ
ชอบค่ะชอบ
ชอบซีนไหนเป็นพิเศษ
จังหวะนี้ต้องบอกว่าชอบเธอแล้ว
ตอบว่าชอบพี่เป้ก็ได้
เอางี้เลยเหรอล็อบบี้กันอย่างนี้เลยเหรอ เอาชอบซีนเปิดค่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องเดียวกันปะ
ใช่
ชอบซีนเปิดที่เริ่มต้นด้วยดอกไม้หรือเปล่าวะ ใช่
ใช่
เป็นแพนเค้กยืนอยู่
ไม่ได้เริ่มด้วยรถไฟเลย
รถไฟแล้วก็
อยู่ในช่วงต้นค่ะ
ก็มี
นั่นแหละ
มีดอกไม้มีรถไฟ
ใช่ถูกต้องชอบซีนที่แบบว่าถ่ายกับซากุระรู้สึกว่าแบบอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเจอกันให้แยกชิบูย่าช่วงซากุระบาน
อีกละพูดจาเพ้อเจ้ออีกละ
มันเป็นหลักฐานนะพี่มัน save อยู่ในนี้
เคบอกเลย
ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ช่องอะไรนะ
sertist Sertist Channel นะคะ บ๊ายบาย เย้เย้